สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงาม ขอเชิญทุกท่านมาร่วมชมกิจกรรมดีๆ ในการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุกรณีรถบัสไฟไหม้ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยและความพร้อมให้กับนักเรียน คุณครูและเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะ เมื่อสถานการณ์สมมุติเริ่มต้นขึ้น ได้มีการจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสระหว่างการเดินทาง เจ้าหน้าที่จึงเริ่มต้นด้วยการแนะนำดีไว้สำคัญบนรถบัส นั่นก็คือค้อนทุบกระจกค่ะ ค้อนทุบกระจกนั้นถูกติดตั้งไว้บริเวณหน้าต่างของรถ เพื่อใช้ทุบกระจกในกรณีฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ได้สาธิตให้เห็นว่ากระจกที่สามารถทุบได้คือกระจกด้านข้างที่ระบุจุดสำหรับหนีภัย ส่วนกระจกที่ไม่ควรทุบเช่นบานหน้าหรือกระจกที่ไม่มีเครื่องหมายฉุกเฉิน จากนั้นเป็นการแนะนำวิธีเปิดประตูฉุกเฉิน ซึ่งอาจอยู่ด้านหน้าด้านหลังหรือด้านข้างของรถ โดยเน้นว่าเราควรตั้งสติใช้แรงพอเหมาะและเปิดอย่างถูกวิธี เพื่อให้นักเรียนสามารถหนีออกจากรถได้อย่างรวดเร็วค่ะ ไม่นานนักรถดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึง พร้อมเข้าควบคุมสถานการณ์ และช่วยดับไฟที่กำลังลุกไหม้ เจ้าหน้าที่ได้ใช้ถังดับเพลิงและสายฉีดน้ำในการควบคุมเพลิง เพื่อสาธิตขั้นตอนอย่างถูกต้องให้ทุกคนได้ชมค่ะ กิจกรรมครั้งนี้ไม่ได้แค่จำลองสถานการณ์ให้เห็นภาพจริงเท่านั้น แต่ยังสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ การเตรียมพร้อมในเหตุการณ์ฉุกเฉิน ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรารอดพ้นจากอันตราย แต่ยังช่วยให้เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยค่ะ โรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงาม ขอขอบคุณหน่วยงานดับเพลิงและกู้ภัย รวมถึงทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆ ในครั้งนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมสร้างสรรค์ในครั้งถัดไป ขอบคุณค่ะ